จะไปไหนจ้าเตรียมผักเตรียมหญ้า
เอ้มื้อนี้ได้ไข่นำเด้อสิไปหายายอ้อยจ้ะ
ก็ยังบ่ถิ่มบ่ปาเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยผู้นั้นไปผู้นี้ไปบางเทื่อก็ได้
ไข่มันไข่บ่หลายปกติก็ซื้อให้เทื่อละถาดแต่ว่ามื้อนี้ได้ไปสิบหน่วยจ้าได้กับผัก
อืม แม่น มีแค่สิบหน่วยไข่มันบ่ค่อยออกหลาย
มันเฒ่าละไก่ก็ได้
อืม เราได้กินแกงเห็ดอยู่บ่เนาะ
ได้กินเราก็ไปหาคือกัน
เราก็ไปได้อยู่เนาะ
อ่ะ
มื้อนี้อำมาลาไปเก็บผักบุ้งมาพี่น้อง เก็บผักบุ้งมาแล้วก็หมักแตงนี่ก็หมักแตงนางวันเอามาให้คุณแม่แต่นางสิให้ต่อพี่น้องเอาไปให้ยายอ้อย
เอาไปโหลดอีเมเฒ่าอยากก็ลงไปปิดเอาไหม
อืม ไปให้ยายอ้อยหวานนี่ก็หวานหมักแตงนางเห็ดนี่แหละก็บ่แม่นของเหลือของหลอดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็กับข้าวสาร ข้าวสารข้าวข้าวเจ้าเพิ่นเอาไปต้มกินนะพี่น้อง
ข้าวเจ้า
เพิ่นกินข้าวเหนียวบ่ได้เอาข้าวอันไปให้เพิ่นต้มกินเนาะ
แม่นบ่เดินเรากินอันนี้บ่
เรากินข้าวอันแล้ว
เอา
ต้มข้าวอัน นี่จ้าก็สิใส่นี่
นั่นใส่กระตารถก็ได้
อันนี้ใส่กระตารถเอาจับซั่น
ทำไปซะละ
เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งไปเจาะเบิ่งเพิ่นกับนางวานพี่น้องเพราะว่าไปมื้อ มื้อเช้านี่ก็เห็นเพิ่นก็จอดอยู่ ไปตอนแรกเมื่อวานก็เห็นเพิ่นนอนคดกระจูดอยู่ เอาหาหยังเพิ่นมาห่มหน้าเพิ่นอยู่ก็เลยสิขึ้นไปเบิ่งใหม่เนาะ ขึ้นไปเบิ่งอีกทีเพราะว่ายายด้วยว่าเอาสาขึ้นไปแลเอาข้าวอัน ข้าวสารขึ้นไปให้ลาวเด้อข้าวสารหุงว่าซั่นนางก็เลยสิได้โอกาสไป
ข้าวสาร
ข้าวสารหุงก็ ข้าวเจ้านะจ๊ะ
ไปเจ้า เก็บของ
ทางนี้ก็สิล้างเห็ดขูดเห็ดมาจากสิขูดเห็ดเด้อจ้ะ มาจากสิขูดเห็ดได้เห็ดมาอีกเลยพี่น้องโอ้ย
เขาทอนเจ้า
ทำไปใช่ละทำ
ให้กินได้ชู
อาจารย์ลงมา
ให้กินในชูแล้วพยานอ้วน
ไปใส่ทุเรียน
เดี๋ยวกินในชู
กินห่วยๆอยู่ ไผเป็นเบาหวานนะเขาห้ามกิน
เข้าไปเข้ามาเด้อมาคุกซอยกันนะจ้า
ย่านอ้วน
สบายดีพี่
ไผเป็น
ห้าม
น้อง
เบาหวานนะห้ามกิน
กิน
บ่เห็นดอกบ่มีไผเห็น
โอ้ยโห
มาจากสิมานั่งขูดก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าพูดเพิ่นโทรมาล่ะอืมขูดขูดขูดเพิ่นล่ะ ไปสิเอาของขึ้นไปให้ยายอ้อยก่อน
เจ๊เอาเสื้อมันน่ะไปถกไว้บนเฮาเก็บ
เออขูดไว้ตะกี้เนี่ยเอาไปพังไว้แล้วกูไปพังไว้ในโฮมติ้วนะ ในนั่นโพนปวกนั่น
เฮาน่ะอยากเอาไปใส่ในกกกระดาษมันเป็นโพนปวก เพราะว่าแต่เก่ามันเฮ็ดตาบมันเคยออกเนาะ
เนาะนั่นเนาะเออแม่นคิดได้แล้ว
เออ อีหลี
สิไปขุดใหม่
ปะปะ
ขูดกองไว้โลด
ว่าเอาคุณไม่พังแล้วก็พังวะ
สิไปขุดขึ้นมาติ
เนาะไปโหยเท่านั้นมันโหกมันก็ไปแต่ออกอยู่เห็ดปวกกัน
เขาว่าต้องพังมีคนบอกมาว่าต้องพังนะ ทางกับคันแห่กาง่ายกุนๆพี่น้องเอ้ย
ฝนบ่ตกมือเดียวเด้อนี่ บัดตกมือหนึงแล้วก็เปื้อนบ่ตี
จากบ้านนางขึ้นไปหาบ้านยายอ้อยก็ประมาณกิโลหนึ่งพี่น้อง
ป้าแพงนะเพิ่นพ่อเฮ็ดในนี่นี่
นี่ใช่
น่าจะในดอนนี้
เออ
แลเพิ่นน่ะเก็บได้น้อยนึง
เออ
แลงัวมันบ่อยู่เลยไล่งัวเมื่อ
เออ
โง่ลงมาเขาเก็บเบิด
เออ งดลงมาแล้วเขาเก็บเพิ่นแทนเพิ่น
เออเขาเก็บเบิด
เออ
เป็นแท้กับพุงงัวเพิ่นน่ะก็ผูกไว้คนเนาะ
โนชู
ก่อน
อุ้ยพี่น้องเอ้ยทางนี่แหละขยะฝนก็เละซ้ำสิเละเขตหนาวัดนี่แหละ
อ่าหอยรถเข้าไป
ห้อยรถสุกุนี่เข้าไป นี่เมื่อเช้าสุกุก็ขี่รถเข้าไปนั่นลง ขางเงินเอาลงไปปุ๊บ
เออ เฮาฮู้อยู่แต่เฮาบ่เคยมาหาดอนนี้เฮาบ่อยากมา คันบ่เคยไปก็บ่อยากไป
อีหยังก็หมู่มึงนี่ชื่อหยังก็อีวัด
เออ
อีวัดเพิ่นเบิ่งคลิปอีลอยแล้วเพิ่นลงไปหาลำสุกู เออเพิ่นเห็นคลิปอีลอย
ได้บ่
บ่ก็ได้บ่หลายดอก เห็นสุกูเก็บหาเพิ่นเพิ่นจื้อได้จื้อหม่องเด้
เออ
ไปสุกูไปรอบช่องเลยที่เพิ่นขึ้นมาแล้ว อยู่ไหมเอ่ย
มาฮอดแล้วทุกคน
จ้าอยู่บ่จ้า
อยู่
เอาข้าวก็มาแต่งมาขาย เออซื้อบ่
บ่มีเงินซื้อ
โอ้ยตายตุ่นแท้
เงินก็บ่มี เอาอีหยังซื้อวะ
เงินตั้งสี่พันห้าพันบดละบ่
เบิดแล้ว
เบิดไว้เบิดว่าแท้อยู่แต่เงินก็เงินก็สิเบิด
แก้วชักแก้ยา
คิดฮอดตายสมอ
ยอดตาจะว่าไปแต่ละรอบแล้วอุ้ย
เฮ็ดหยังกินนี่
ไปแต่ละรอบ
ระวังซานเราหักเด้อ
สองร้อยสามร้อย
เย้ยางแห้งเลย
ยอดกูไปหาเห็ด
ได้อยู่จะไปอยู่
ไปได้ได้สามดอกแม่อีแม่อีวัดให้
เอาเฮาได้อยู่ได้เฮาบ่
เขาคิดว่าเจ้าได้เฮ็ด
ได้ออดึก
เฮาเฮ็ดได้ออนแล้ว ได้กินแล้วอยู่แม่นบ่ได้กินอยู่แม่นบ่
นะกำลังอ้อยอยู่
อ๋อเรากำลังออกกำลังแกะอยู่พี่น้อง นี่เขาก็ได้ไข่มาฝากไข่นางวัน
เลย
เด้นี่ของหวานจะก็กินแรงพอดีนี่เฮาเฮ็ดหวานหมักแตง
เลย
เฮาเฮ็ดหวานหมักแตงเด้หมักแตงโต ให้มันชุกจังน้อยค่อยพากินก็ได้เพราะว่าเก็บเมื่อวานนี่ กับผักบุ้งไว้ลวก
ฮะ
ผักบุ้งแน่นในให้หน้านั่นแหละเก็บมาใหม่ๆนี่
เออ นั่นเด้ แม่วัดเก็บมาแล้วก็ต้มไว้กินอยู่เด้
ผักบุ้งบ่
เออเอาไปยอดเลย
เออ มันได้ยอดใหญ่เข้าช่วยนี่
เออ เอาเวลาฮะก็ ต้มใช้บ้าบ้ากินโอ้ยว่ะมันนึก นึกกินโอ้ยว่ะ โคตรโต
ขาดเหลืออีหยังก็บอกเฮา
ฮะ
ขาดเหลืออีหยังก็บอกเฮา
เออ
นี่ข้าวสารนี่ ข้าวเจ้าด้วยนี่ข้าวเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไว้ต้มไว้หุง
เออผู้ประคองนึกอีกอกไห้แล้วพอได้กินคู่มือคู่มือ
ขอหยัง
ขอข้าวเจ้า
อืม
ไปชักยาแล้วมันแก้มาล่ะโอ้ยเราอะเขาก็บอกกินบ่กินไปคอเราอะเราแหวไปคอให้พอดีชับดีแล้ว แล้วก็
ยายรวยว่าเห็นเพิ่นไปขอเข่า
เออ
ไปขอเข่าเขา
กับ ถ้วยถ้วยน้อยแล้วฮุบแต่ละมือน่ะ
แล้วยาย ยายรวยเลยว่าถ้าขึ้นมาให้ยายอ้อยล่ะเอาเข่ามาให้เรานำเด้อ
จะว่าโอ้ยเฮาว่าโพดโพ
เฮาล่ะบ่รู้ว่าเจ้าเฮ็ดไหนเนาะ
เนี่ยได้ช่วยได้เขาก็ช่วยกันไป
โดยโดยเออ
เด้ไข่ไว้ทอดไว้ต้ม
จะ ช่วยไปได้ก็บ่ ว่าก็บ่ได้แล้วเนาะ
ว้ายเนี่ยช่วยบ่ได้กับมันก็แมนอยู่มันก็บ่ได้
เออ จะว่าโอ้ ตานะเขาไปหาเห็ด
มัน
ไปไม่ได้ไกลไหนดอดที่คอเฮือนไหน
นี่หาและแถวนี้นะแถวหัวเฮือนนี่นะ
หาแล้ว
ลุ่มลงไปนะเฮาไปเก็บมาแล้ว
ไปจักมื้อแล้วมันมีมื้อได้อยู่
เราไปเก็บมื้อเช้านี่เป็นป่าเลยเฮ็ดนะเก็บม่วนกะแท้
นั่นแล้วจะว่าเฮาเห็นโอ้ยว่าเห็ดอับลาเก็บกระตาบ่แบะเมื่อ แต่ที่เจ้าเมื่อฮะนะเฮาก็หุกข้าวกินแล้วหุกข้าวกินเลย กินแล้วเราไป ไปแล้วได้ชามดอก
มาลามาเก็บเห็ดละเบิด
ชามดอกนะโอ้ว่า เออ ก็มาแล้วไม่วัดมาละได้จักดอกได้ชาม แล้วมันยุบให้
เออแต่ก็ได้กินอยู่แม่นบ่ได้กินอยู่
ดี
ตอนแรกเขาก็ว่าสิเอาเฮ็ดมาให้เจ้าแกงน้ำไปเลยอย่ามันยากนะเพราะว่าอีกอย่างก็เฮ็ดบ่ทันได้ล้างมันเนาะเฮ็ดบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้ขูดก็เลยยันมันยากลาวก็เลยบ่ได้ขึ้นมา
เออ
คันว่ามันบ่พอกินก็สิเอามาให้ใหม่หั่นนะ
ดีเด้ ทักนักทักตอนเด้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 
อ๋อนี่เด้พออิ่มอยู่เด้
เด้เพิ่นอ๋อเห็ด
เออพออิ่มอยู่ดี
อ๋ออยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ
ผู้เดียวเฮ้ย
เขายุบให้จะว่าโอ้ยว่ะ
แกงแกงมันสุกนะเจ้าเอามานั่งกิน
ทุกแล้วแล้ว
สิบ่ให้กินน้ำบ่เห็นว่าล่ะก็มาหลายเทื่ออะไรก็ได้
<laughs>
อือ
เอากินกับกูเห็นว่าเขาจะกินเขา
มันสุกแล้วบ่
จัก
จากสุกอยู่จากข้างไว้โดนแล้ว
จะมาชุกเขาก็วางนึง
น้ำจนแห้งแล้วเด้
โอ้ย
ไก่มันพักแล้วบ่มันออกแล้วบ่
ออกแล้วแล้วว่าที่ขึ้นไปอีก
เออ
จะเลิกอีกโอ้ยเขาจะว่า ไปไป ไปจะว่า
เดี๋ยวให้สาวันไปแต่งผ้าขาวมาให้กินเอาเนาะมันค่ำเลยเด้ แต่งผ้าขาวแกงเห็ดกับหวานอิ่มอยู่ดอก
เออ เขาฮุกเขาได้บอกเด้อ
จ้า
ลูกเราซื้อหยังก็
ฮะ
ปอก
ฮะ
ชื่อปอก
ป่อง
ปอก
เขาพบเขาใจหลายๆเด้
รุ่นมึงหรือรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
อเอาเข่ามา
รุ่นน้อง
รุ่นน้องเขาได้
หลายคนก็ยังบ่เคยเห็นลูกชายอัน นี่เนาะ ลูกชายยายเนาะพี่น้องเนาะ
เขาใส่เขาใส่จานดีกว่า
โทษว่าโทษ
อันนี้ใส่แกงเห็ดจ้ะ
บัดได้ล่ะ เพื่อ อีกก็
อุ้ย <laughs> ยกล้อ ถูกแล้ว
กินว่ะ
หอนหอน
เขากินแล้วบ้าบ้า ที่บ้าบ้า
ไม่เถาเราบ่ได้ผักอีตูใส่สับบ่
ยายมี จะพอยายมีชี
จะบ่ได้มีไผตู้ใส่บ่นี่ใส่แต่ผักติ้วนะ
บ่บ่มีพระอีตู ไม่ใช่พระอีตูอี
เจ้าหุงข้าวเอาเราหุงใส่หม้อเอาพี่น้อง พอดีแล้วข้าวก็ได้มาหุงแล้ว
อีแม่เฒ่าเขาจะเอาอะไรอยู่
ฮะ
เขาเอาอะไรบ่
เออ อาจารย์ได้แล้ว
หืมคือกินหน่อยเถอะ
อัน ลอยมาบ่ได้ เจ้ มาละตาฮะเราบ่ได้เห็นฮุกไหน เจ็บปากโอ้ย มันเอาผู้มาอีก แล้วเบิ่งละตาบ่เห็นเราอ่ะ เราไปโชว์
แล้วเหรอจ๊ะ
แล้วมาแม่โอ้ยมื้อนั้นแล้วหาเจ็บแฮงมื้อรวยมา ปวดหนาฮะเรามันเจ็บเจ็บไปถึงปวดเบิด
ปวดบ่ เมื่อวานเราเห็นเจ้านอนคลออยู่นี่นี่นี่
<laughs> เอากระโดดกระโดดแล้ว
ที่เจ้านอนละงอง
นะโอ้ยกูคือเด้ว่ะ
กินกินกินอย่าเว้า
กูว่า
ซีมรุยไม่เฒ่าจะว่าหวานเราเค็มบ่จ๊ะ
เจ็บจักจาดเลย
หลายคนก็อาจสิอยากเห็นลูกชายเพิ่นเนาะเสิร์ชเบิ่งดู มีอยู่เป็นหมู่อยู่นะแต่บ่ได้เอามามาเอาเครื่องน่ะมาเครื่องที่เป็น
สัญญาณกับบ่มี
ไฟดับ
<coughs> ใส่เบิ่งลูกชายลาวพี่น้อง
คันหาเห็นเฮหาเห็น
หลายคนเห็นปัดว่าโอ้อยากมาเป็นลูกไผ่นะฮะ
ชื่อตัวไทยหรือตัวลาวบ่
จะไปอยู่ใช้ลูกชายนี่
ชื่อเฟซมันชื่อหยังก็
เขาก็จะ อาอาจบอกแบบ
อ่านบ่เป็นแล้วก็บ่รู้จักชื่อพร้อมเนาะ
แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ ลืมเอิญ
กินโลยันเจ้าบ่อิ่ม เดี๋ยวอยากไข่ก็ต้มกิน
กิน อยากกินไข่ต้มกิน
อยากทอดก็กิน
ข้าวบอกเลย
เบิดแล้วบอกเลยไม่เท่า ตะกี้ว่าอยากเอามาให้เป็นถาดอยู่พี่น้องแต่ว่าไข่มันบ่ไข่ มันไข่มื้อละสิบหน่วย
ผักบอกก็จะมัน มันแก่ จากเออคือว่าผักบอกไว้ให้กูเด้อ ต้มกินตั้งแต่เช้านะมันบ่หมด
เสื้อเทนเด้อ
เห็นจะเบิ่งบ่ได้
ที่เจ้าป่าดอดไหนเห็ด
นี่ลุ่มนะห้างหน้าอีนี่
ล็อกโปรไฟล์นะจ๊ะ
เจ้าโปรไฟล์ก็บ่เห็นรูปบ่
ที่ไม่เห็นสั่ง
นี่เด้อพี่น้อง เฟซลูกชายเพิ่นนี่นี่ นี่ นี่ มันบ่เด้งขึ้นบ่ได้ดอกมันล็อกโปรไฟล์ ล็อกโปรไฟล์ นี่พี่น้องใครอยากเป็นหมู่กับเพิ่นเด้อแคปไว้พี่น้อง แคปแล้วขอเป็นหมู่เพิ่นดูขอถามรายละเอียดเพิ่นดูนู่นนี่นั่นหลอกถามมึงดูหะ เออหลอกถามลูกชายเราดู เออว่าฮู้จักบ่ ฮู้จักแม่อ้อยบ่คอยเป็นหมู่กับแม่อ้อยว่าสิเออหลอกถามเรา เออแม่อ้อยเราเป็นคนบ้านคือหัวค่ำว่าสิเออ เวลาสิว่าจังใดพี่น้อง <coughs> ชื่อหยังชื่อป่องเด้อพี่น้องชื่อบ่าวป่องเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ สิบหกบ่
เช้า
สาวอายุสาวปีพี่น้องอายุสาวปี
เออหอเช้าล่ะ หอเช้าปี
โสดจ้ะโสดเมื่อก่อนน่ะมีเมียแล้วป๋าอยู่นำกันประมาณปีหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ป๋า
เดี๋ยวนี้มันเบิ่งได้
ป๋าบ่เป็นป๋าแต่เมียป๋าฮอดแม่อยู่ผู้เดียวอยู่นี่นะ
นี่เด็ดเหรอ
ได้แล้วจ้านี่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  นางนางหนามันนี่จ้านี่ เอิ้นกูเอิ้นมันก็ได้รุ่นน้องก็อำมาลาหลายปีสาวปีพุ่นพี่น้องเอ้ย
รุ่นลูกซะ
รุ่นลูกซะนี่แหละค่ะ ยืนเท่มาดใหญ่อยู่กลางเมืองกรุงพุ่นละจ้านะคะ <laughs> เพิ่นก็ไปหาเงินหาทองนี่แหละก็บอกว่าเพิ่นออกพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปหาเงินหาทอง แต่วันนี้ใส่เบิดอะโบ เจ้าใส่บ่
เออ ใช่บ่ล่ะ
ไผเป็นคนใส่
เอา
เจ้าผู้อยู่บ้านพี่เป็นคนใส่หนี้ให้มันน่ะ
เออ
ตอนลงน่ะเอาลงไปจากพันก็
เอาโลกไปทั้งเบิดเลย สองคนเลยพอดีสามหมื่น
สองผัวเมียน่ะสามหมื่นพี่น้องเอ้ย
เออ
พาขึ้นมาให้ใส่หนี้จักเทื่อ
แล้วบ้านนี้ละ บ้านกระผากมา
อืม
กระผากมาเธอละสองเธอละสาม
เทื่อละสองสามพัน
เออ แล้วบ้านนี้ละเขาก็ เจ้ามาให้ละยังเลือพันเดียวละเขาก็เอา
อืม
เอาบัวเจ้าละเอามาให้ไปให้เขาแล้ว
อืม
เออ
ก็สิเว้าแล้วก็เงินที่อำมาลาเอามาให้นะพี่น้องที่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายฝากมาแล้วก็เพิ่นก็แบ่งไปให้ไปใช้หนี้นำนะพี่น้องมันก็เลยเบิดเบิดแล้วเบิดหนี้เบิดสินแล้วเนาะ
เออ
ใครอยู่ได้บัด
เบิดหนี้เบิดสินแล้ว
เบิดแล้วดีแล้ว
สะดวกสบายใครแน่แล้วโล่งอกโล่งใจแน่แล้วอืม
เออ
ก็สิบุญเจ้านำหั้นแหละมีเอื้อยอ้ายคอยซอยคอย support คอยอุดหนุนอยู่บุญเจ้า
จงว่าแล้ว เออ สาธุ
บุญเจ้าเคยไปแบบคบผู้ใดสิตายเจ้าก็ไปเบิ่งเขาจนตาย
เออเดี๋ยว
อืม
จะว่าโอ้ย
ไปเบิ่งไปเผาเขาจนตาย เฮ้อไปกินเขาหั่นน่ะฮะ
เอาก็จะว่า
<laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปละเมื่อเขาไปชักยาอัตตามาเห็นหูเขาไปดูเฮิร์ตปูเพอนะอีเกาะเนี่ยทราบเธอมาโชว์
เออ
อืม
อืม
เอาเงินนี่บอกเขาว่าเขาให้กินซื่อๆ
อืม
เออวันแรกอะลวกคือว่าส่งให้อยู่พี่อีกโอ้ย ขอบใจที่อยู่ดีไม่ให้รับ
มันเบิดมันขาดเหลือหยังก็บอกเขาเด้อฝากบอกเขาก็ได้เจ้าบ่ต้องลงไปดอกบอกครู
โดย
เจ้าบอกน้ำวัดนั่นได้ให้เสร็จนะ
เห็นอีอำมาลาบอกแน่ว่าสิโน่นนั่นนั่น
ให้จิบอกเลย
บอกทำอีวัดนี่เฮือนตกขามนี่ก็ได้ก็ฮู้
เอาแต่จะว่า
เออ
ไม่เท่านะเขาเขาอยากเอาเอี้ยงว่าโชคลาเขาทับก็ได้ ดอกกระเจียวรับกินได้บ่
เฮาได้เสร็จมาถามก่อนยันเพิ่นกินบ่ได้มื้อเอามา
จะว่า
กินได้อยู่ซะ
ให้ ได้
บ่ กินบ่ได้แต่หมู ชีสเป็ด
อืมเป็ดซี้นหมูน่ะบ่กินบ่ได้คือโจะ
อ๋อ
บ่บ่กิน
นั่น อืม
อืมเราบ่กิน
อย่างอื่นกินได้เบิด
แต่ละพวกไก่อย่างอื่นยังกินได้เบิดเนาะ
กินได้เบิด
ปลากระซัง กินได้บ่
บากระชักก็กินโจล่ะ
อืม
อ๋อ
กินแล้วมันตัดชกคือ
กินอิหยังง่ายๆแบบนี้แล้วอืม
เออ
ที่บ่มีมันมัน
กินง่ายๆแบบนี้
หวานน่ะก็กินได้อยู่แต่ว่า
ได้
อืม กินข้าวแล้วก็จั่งกิน
กับนมวางแล้วเขากินเขาเป็นแห้งๆเลย
อ๋อนม
เขา
มื้อหน้าสิซื้อนมมาให้นำซะ
เขาแหลมเขา
ซื้อกินนมกินหยัง
มีมาเขาถือมาคนละแพ็คคนละแพ็ค อันนี้เจ้ากองอันนี้หยอกกี่ใบ
อืมยังยังอยู่นมยังยังอยู่
อืมเลยเพิ่นหอยนมละหอยอยู่พุ่น
หยอกกี่ได้บ้างเลย
มื้อหน้าก่อนสิเอาขึ้นมาให้
พูดว่า
อ่ะพี่น้องจ้านั่งก็สิได้เมื่อแล้วจ้าเมื่อหาเฮ็ดเวียกก่อนเวียกยังเต็มอื้ออยู่
ขูดเฮ็ด
มาขูดเฮ็ดให้เขาเจ้าก่อน เอื้อยอ้ายเพิ่นสั่งเฮ็ดก็สิได้ ขูดเฮ็ดล้างเฮ็ดไว้ให้เพิ่น
ให้ขบวนขอบใจเด้อให้ผู้เด็กมาแห้งให้รับให้รวยเด้อ
สั้นสั้นมีจ้าสวัสดีจ้า สา ธุให้ร่ำให้รวยเอื้อยอ้ายผู้คอย
ไม่ได้เป็น
support กะ
เด้ อ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆบ่มีวันซวยจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อจ้า
เมื่อก็ได้อีเป็นเฒ่า